สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของค่าหัวใหม่ ที่ถูกเปิดเผยมาในวันพีซตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด กันดีกว่านะครับ ค่าหัวที่เปิดเผยมาในตอนนี้เองเนี่ยนะครับผมไม่ใช่ค่าหัวของทางโจรสลัดครับ แต่เป็นการเปิดเผยค่าหัวของทหารเรือนั่นเอง ทหารเรือก่อนหน้านี้ได้ถูกตั้งค่าหัวโดยกลุ่มคอสกิลถูกไหมองค์กรล่าค่าหัวโจรสลัดที่นำโดยตัวของบากี้คอกโคไดแล้วก็มีฮอก โดยหนึ่งดาวเนี่ยจะเท่ากับหนึ่งร้อยล้านเบลีนะครับ มีสามดาวเองเนี่ยก็เท่ากับว่าสามร้อยล้านเบลี เพราะฉะนั้นเองค่าหัวของทหารเรือเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าโจรสลัดเลยนะครับ โจรสลัดเนี่ยค่าหัวร้อยล้านก็เก่งแล้วนะครับผมแต่ถ้าหลักแบบพันล้านเลยเนี่ยอันนี้ต้องระดับเทพแล้ว อาจจะเป็นระดับแบบมือขวาจักรพรรดิแล้วถูกไหมระดับแบบสามขุนพลหลักของจักรพรรดิแล้ว หรือจักรพรรดิเองเนี่ยก็อาจจะอยู่สักช่วงแบบ สามพัน ล้านอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้เองเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าจากการเปิดเผยในตอนล่าสุดนี้เองอ่ะจากตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด ค่าหัวของทหารเรือระดับพลเอกเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โดยค่าหัวเนี่ยได้ถูกเปิดเผยออกมาผ่านการเปิดเผยค่าหัวของกราฟนั่นเอง ถึงแม้ว่าตัวของกราฟจะเป็นพลโทเนี่ยแต่ด้วยชื่อชั้นของเขาที่เป็นถึงวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือ และฝีมือเองเนี่ยนะครับผมก็อยู่ในระดับพลเอกได้อย่างสบายๆเลยถูกไหมถึงแม้ว่าตอนนี้จะแก่ลงไปแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเปรียบเทียบเนี่ยกราฟก็เป็นเหมือนจักรพรรดิแห่งกองทัพเรือเนาะแบบศักดิ์พอๆกับสี่จักรพรรดิเลยคือสู้กันได้อย่างแน่นอน ตัวของกราฟเองเนี่ยมีค่าหัวอยู่ที่สามมงกุฎนั่นเองนะครับโดยมงกุฎเนี่ยหนึ่งมงกุฎจะมีค่าเท่ากับสิบดาวนะครับผมก็เท่ากับว่าหนึ่งมงกุฎเท่ากับ หนึ่งพัน ล้านเบลีครับสามมงกุฎเนี่ยก็เท่ากับ สามพัน ล้านเบลีนั่นเองนี่คือค่าหัวของกราฟนะครับซึ่งในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยเหล่าพลเอกนะครับผมทั้งสามคนเนี่ยก็จะมีค่าหัวสามมงกุฎเหมือนกันนะครับก็คือตัวของคิซารุฟูจิโทระแล้วก็รวมไปถึงเรียวคุกิวก็มีสามมงกุฎเหมือนกันก็เท่ากับว่าค่าหัวของเหล่าพลเอกนั้นจะอยู่ที่คนละ สามพัน ล้านเบลีนั่นเองซึ่งก็อยู่ในระดับใกล้เคียงกับจักรพรรดิเลยนะครับผมแล้วอย่างเงี้ยอาคาอินุเองเนี่ยจะมีค่าหัวเท่าไหร่ครับอาคาอินุเนี่ยให้ค่าเดานะอาจจะอยู่ที่สี่มงกุฎก็ได้นะครับก็คือ สี่พัน ล้านเบลีนั่นเองท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างกับค่าหัวของเราทหารเรือก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับและถ้าเป็นแบบตัวของพลเรือโทตัวท็อปๆที่อาจจะใกล้ขึ้นมาเป็นพลเอกแล้วอย่างเงี้ยผมคิดว่าก็อาจจะอยู่ที่ช่วงแบบหนึ่งมงกุฎหรือถึงสองมงกุฎอะไรแบบนี้เนาะก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับและนี่ก็คือเรื่องราวในวันนี้ของ Manga World อาจจะไม่ได้คลิปที่ยาวเท่าไหร่แต่ก็เป็นการเปิดเผยเนื้อหาที่น่าสนใจมากๆจากตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด นั่นเองหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ